วันนี้จดทะเบียนสมรสหลังช้าง แห่งเดียวในโลกนะคะ แล้วรวมทั้งงานของดีของเด่น OTOP ที่จังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ชมเจ้าขาโครงการมหกรรมสินค้าของดีของเด่นของภาคอีสานเรา วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยท่านนายกพรชัยมุ่งมุ่งเจริญพรนะคะ ที่เข้าจัดเข้ามาเพื่อให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้ประกอบการเองได้มารวมกันอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเสื้อผ้านุ่งเครื่องนุ่งห่มสิ่งที่น่าชื่นชม จะมีนักเรียนจากสำโรงทาบนะคะ เข้ามาแสดง จินตลีลาแล้วก็มีดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนในจังหวัด สุรินทร์ของเรา
ต้องขอบคุณสมาพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านนายกนะคะที่ท่านสนับสนุนมาแล้วก็ท่านพรชัยม่วงเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านก็มีนโยบายว่าอยากส่งเสริมกิจกรรมของจังหวัดสุรินทร์
โอ้ยเชีย สุรินทร์สนุกมาก OTOP ของจังหวัด
ครับ
จังหวัดอะไร
จังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้วก็เป็นของที่ที่คัดมาทางนั้นเลย
จังงาน
ขนมบ้าบิ่นสุรินทร์จังงัน
ย่างจากที่ไหน
เขาสวนกว้าง
เป็นไงกินแล้วเป็นไง
แซ่บหลายเด้อ
ห้วยทับทันค่ะ
ห้วยทับทันไก่ย่างไม้มาดันเขาอร่อยจริงๆ
เขาบอกตัวไทยข้อดีคือมันจะนุ่มละลายในลิ้น
น้ำส้มจากสาวๆอบจจังหวัดสุรินทร์จังงาน
อันนี้เป็นสบายค่ะ
อันนี้ก็คือกระสวยที่ไว้ทอค่ะ
นี่กะว่าจะสวย
เชิญจู เที่ยวงาน OTOP จังหวัดสุรินทร์
เรายังไม่ตายนะครับ
อ้าวสองดอกเลย OTOP จังหวัดสุรินทร์เย้ อบจสุรินทร์